กลับมาติดตามกันต่อดีกว่า
แต่ช้าแต่
มีแผลโทรมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อต้องเลื้อยนิดนึง
มีคุยกันมีเถียงกันด้วยนะ ชีวิต
มันสดนะเป็นเรียลลิตี้ไง
แต่ ก็ดูน่ารักดี
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ดีมันก็เป็นเรียลิตี้นะหนูนะเออ
เออเออ
สอนกันเต้นสุดฤทธิ์อ่ะ
เออ
เลื้อยสิเธอ
เออ
รู้สึกว่าจะสอนคนอื่นเลยหรือเปล่า
เอ้ยก็ช่วยช่วยกันสอน
ช่วยกันคิดหรือว่าใครเป็นคนอะไร
เห็นสะกิดอ้ำใหญ่เลยอ้ำอย่างนี้สิ
แล้วพี่อ้ำก็เออ
โอ้โหเราอะ มาหลังจากที่ออกจากบ้าน AF เรียบร้อยตัดสินไปเรียบร้อยแล้วนะก็
อืม
มีโอกาสได้เริ่มทำอัลบั้มใช่ไหมอันนี้ครั้งแรกเลยทำที่พี่กับอัลบั้มอะไรเอ่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นอัลบั้มรวมของรุ่น
อือหือ
ทุกคนออกจากบ้านมาก็จะมีอัลบั้มรวมกันหนึ่งอัลบั้มก็ตอนนั้นก็เป็นคอนเซปต์ก็คือหนึ่งคนหนึ่งโปรดิวเซอร์ค่ะ
อือหือ อืม
ตอนนั้นหนูก็ได้พี่เหน่ง
อืม
ได้พี่เหน่งจิรวัฒน์ปานพุ่มนะเป็นคนดูแลให้ซึ่งพี่เหน่งเนี่ยโอ้โหทำนักร้องดังมาเยอะมากเป็นไงบ้าง
จิรวัตร ใช่
ใช่
เรารู้สึกว่า
ตอนนั้น
ฉันจะเป็นยังไงบ้างมีคาดหวังไว้ไหม
หนูได้เพลงอะไรนะ
ทราบแล้วเปลี่ยนค่ะ
ทราบแล้วเปลี่ยนรู้สึกอาจารย์ปานประกาศสิทธิ์เป็นคนแต่ง
ใช่แล้วนั่นก็แบบเพิ่งรู้ว่าเป็นน้าปาเนี่ยเป็นน้าเลยเป็นญาติกันเลยอะไรเงี้ย
เออ เพิ่งมารู้ตอนมาเจอกัน
ก็รู้ก่อนหน้านี้แต่ว่าไม่รู้ว่าเพลงทราบแล้วเปลี่ยนเนี่ยเป็นของเขาจนมาได้เห็นแบบ
เฮ้ย
ได้เห็นเนื้อเพลงแล้วก็เห็นเขียนชื่อไว้อะไรอย่าง
อ๋ออ๋อ
คือเขาเป็นญาติกันค่ะคุณผู้ชมแต่เขามารู้ว่าเพลงที่เขาร้องเนี่ยเป็นของน้าเขาทีหลังนะ
เงี้ย ใช่
ดูดีมาก
<laughs> ใช่
คือไม่มีการโทรคุยกันว่าเอ้ยนะหนูได้ร้องเพลงนะหรืออะไรอย่างงี้ไม่ใช่
เออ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 
ไม่อย่างคนแต่งก็คือไม่รู้อาจจะไม่รู้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ใช
อืม
เพราะว่าบางทีนี่
่
produce ขอมาไม่ได้บอกเลยว่าจะเอาไปให้ใครอย่างนี้ใช่ไหม
เขามีท่าด้วยนะทราบแล้วเปลี่ยนอะจำได้ฉันคิดถึงเธอทราบแล้วเปลี่ยนเอาเลยโชว์เลยโชว์เลย
ไหนไหนไหนโชว์หน่อยเนี่ย
<laughs> ถึงแผ่นดินไหว อะไรนี่แต่ใจฉันยังมั่นคง ประมาณนั้น
เออจะต้องบอกว่าแล้วฉันคิดถึงเธอทราบแล้วเปลี่ยนเหรอ
<laughs> หนูอายอ่ะ มีเหรอ
มีปะมีปะหรือวันนั้นหนูเต้นให้ดูแบบนี้เนาะ
ไม่มีไม่มี เนี่ยถึงแผ่นดินไหว
เออ
อะไรอย่างนั้นโอ้
เออเออ
<laughs> พอแล้วพี่พอกัน
คือแอบลืม
เฮ้ยข้างนี้มันดูไม่ค่อยชัดอ่ะจะเปลี่ยนข้างเลยไหม
พี่มานั่งฝั่งนี้ปะ มานั่งฝั่งนี้แล้วไม่ติดสายไมค์มานั่งฝั่งนี้แล้วมั้งเนี่ย
เออ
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 เออเออเออ
ไม่ <laughs> ข้างนี้มีผมบัง
เป็นยังไงเพลงนี้ร้องยากร้องยากไหมคะ
โอเค <laughs> ร้องยากไหมอะคะก็
ใครเป็นคนคุมร้อง
ยาก
ก็พี่เหน่งเอง
ก็
อาจารย์ปานมาเอง
เลยป่ะ
พี่เหน่ง
ด้วยปะ
ไม่มา
อืม
<laughs> พี่เหน่งเป็นคนคุมร้องค่ะ
อื ม
ก็ได้เป็นซิงเกิลแรกมาเรียบร้อยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสร่วมนี่นู่นนั่นโอ้โหกับอีกเยอะเลยทีเดียว
ก็ทำให้ทั้งหมดเลย ใช่ ใช่ค่ะ
ต่อมาจากหลังจากที่เป็นโปรเจกต์อัลบั้มเรียบร้อย
ค่ะ
เป็นอะไรต่อมาเอ่ยผลงานต่อมา
เป็น ออฟหนิมสุโขสโมสร
อื
เออ
อันนี้ก็ นี่ถือว่าเร็วเหมือนกันนะพอไปคู่กับออฟปุ๊บออฟนี่เขาจะมีแม่ยกอะไรมาแบบเพียบอยู่แล้วแฟนคลับเพียบอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอไปกับหนิมปุ๊บเนี่ยเหนื่อยแน่นอนพอมาคู่กับออฟมีไหมแม่ยกหรือว่าแฟนคลับว่าเดี๋ยวจะไปจีบ
เร็วเร็ว ใช่ใช่ใช่ <laughs> จีบออฟหรือเปล่า
จีบน้องน้องอะไรนะกระรอกน้อยฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีไหมมีกระแส
จะเป็นแฟนกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เออเออเออมีหลายคนกลัวแต่ว่าไม่มี
เออ ไม่ต้องกลัว
หมายถึงว่า หมายถึงว่าแบบว่าเวลาไปสัมภาษณ์ก็จะมีแบบว่าถามคำถามเนี้ยแบบว่า
อะไรเงี้ย
เออแม่ยกกลัวไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วแฟนคลับพี่ออฟน่ารักมากเราน่ารักกับหนิมมากๆเลยเวลาแบบเจอก็สวัสดีน้องหนิมเอาของมาฝากอะไรอย่างเงี้ยคือน่ารักมาก
อืม อืมก็กลายเป็นว่ารักเราไปด้วยเลยอะไรเงี้ยเออน่า
ใช่ค่ะ
ได้อานิสงส์ไปเลยเนาะ
รักนะ
ใช่
เออเลิศเลิศเลิศ
สบายเออ
ใช่เพราะออฟเขาแฟนคลับเยอะจริงๆคนชัยนาทนะนั่นน่ะ
อื
ชัยนาท
อืมคน
ม
เนอร์เลยเนอร์
ชัยนาท
แล้วทำไมเขาข่าวอ่ะ
เอาไปอยู่ในเมือง
อ๋อเหรอ
หนูอยู่อำเภอแบบ
แล้วทำไมไม่ไปเกิดในเมือง
หนูไม่ได้อยู่ในอำเภอเมือง
อ๋อถ้าเลือกได้ที่ไปอยู่ในเมืองแล้วใช่ไหมอืม
เออ เกี่ยวไหมนะ
ตอนนี้เขาก็ยังเหนื่อยนะพี่ออฟอะ
เออ
เออมีวันหนึ่งพูดกับหนูว่าพี่อะอยากมีบ้านสวย
เนอใช่
สวย
ๆหนูก็หึ
เห็นไหมสวย
สวยๆอีกทีนะพี่มีบ้านสวยๆเออชัดเลย
ๆยิ่งชัดเลยทีนี้
ๆแต่เป็นนะคือแต่ว่าแต่ถ้าเกิดเป็นตัวปุ๋ยเอง
เขาจะไม่รู้ตัว
ถ้าเป็นตัวพี่อย่างเงี้ย
แต่น่ารัก
กับคนอื่นอ่ะจะไม่ค่อยหลุด
อืม
แต่ถ้าเกิดอยู่กับ
ครอบครัวเออ
ครอบครัวที่บ้านหรือไม่ก็ ที่บ้านมาหาที่กรุงเทพ
สำเนียง มันจะออกนะ
มันจะออกเลย
สำเนียงมันจะออก
ใช่
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่
เออ
เออแต่น่ารักนะเป็น
อ่ะก็ได้ ร่วมกันในอัลบั้มนั้นเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
อันนั้นก็จะมีเพลงอะไรนะ
สุโขสโมสรมีลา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 ใช่ไหม
มีหลงเสียงนาง
ร้องน้อยมากเลยพี่อารมณ์เสียมากเพลงนี้เนี่ย
ร้องเยอะนะ
พี่น่าอารมณ์เสียมากเลยเฮ้ยเฮ้ยหนิมพวกออฟเราก็รีบเปิดเลยนะปุ๊บเข้าไป
หนู ทำเป็นอัลบั้มเต็มปะ
รอ
<laughs> เต็มค่ะ
อืม
รอฟัง
มันร้องแค่นี้
ไม่มันมีอยู่แค่นี้เนี่ยอารมณ์เสียที่สุด เออ
คงจะยาก
แล้วก็จะมีอีก
เออ
นะดูคงใช้เวลานาน
นะ แต่สวรรค์อะไรนะ
ใช่ใช่จะมีเติมท่อน
งานแค่นั้น
คืออัลบั้มนี้หนูเองได้ร้องกับเขากี่เพลงคะ
ท้ายมานิดนึง ประมาณห้าค่ะห้า
ห้าเพลงเป็นเพลงคู่หมดเลย
อืม
ไม่ค่ะเพลงคู่มีเพลงนี้เพลงเดียว
อือหือ
แล้วก็มีเพลงเดี่ยวก็มีรูปหล่อถมไป
อืม อ่า
อืม
มีโอ้โหบางกอก
เพลงเก่าทำใหม่ค่ะ
มีตะวันลับฟ้ามีเทพธิดาดอย
อ่า
แต่ว่าจะมีเพลงหนึ่งที่พี่ชอบมาก
เพลงอะไรอย่างเจ้า
นั่นคือโอ้โหบางกอก
อ๋อ
เป็นเพลงที่สนุกนะฟังกี่ทีหรือว่าใครเอามา cover ใหม่ยังไงก็สนุกตลอด
ล่าสุดไอ้เพลงปอก็เอามาร้อง
ปอด้วย
ใช่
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 ไหม
ใช่
แต่จะใกล้กันมากเลยเนาะเรน
อืม ใกล้กันมาก
ทำนี่ใกล้ๆกันมากเลย
ใช่
ใช่ใช่
คือหนีมองมาได้หน่อยหนึ่งปอเฮ้ยเอ้ยยังไงนี่สนุกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันพยายามโปรโมทด้วยนะตอนนั้นอ่ะ
ยังไง
อืม
ใช่ใช่
อืมนะ
อืมพี่ก็เห็นเออของหนิมพี่ก็เปิดไงเพราะว่าเราต้องนิดนึงเออเราก็เปิดเปิดเปิด
ขอบคุณค่ะ
เออ
เสร็จปุ๊บเอ้ยปอมาอ้าวมีของปอมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอาบ้างแล้ว
เอออะไร
อันนั้นออก
ของปอเปิดไหมเปิด
ไม่เปิดหรอก
เฮ้
<laughs> ก็ให้คนอื่นเปิดไปเดี๋ยวซ้ำ
ย
เออ
กันเออ
อ๋อ
เออเดี๋ยวโทรบีบีไป
ใช่ไหม
เพลงนั้นก็จะออก
ฟ้องปอ
เปิดเหมือนกันนะปอแต่ว่านานๆทีหนึ่ง
แนวแบบ <laughs>
<laughs> พี่ก็เปิดเพลงอื่นไงปอมีหลายเพลงเนอะใช่ไหม
เออ
เออ
หนิมก็มีอยู่ไม่กี่เพลงเราก็ต้องเปิดของเขา
เออ อืมอืมอืมโอเคโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
อ่ะใช่ รู้เรื่องรู้เรื่อง
เออ แก้ตัวอยู่นั่นแหละอ่ะพอเสร็จจากสุโขสโมสรทิ้งช่วงไปประมาณเท่าไหร่เอ่ยนานไหม
ชอบ
เป็นคนที่ไม่ค่อยทิ้งนานนะพี่ว่าเห็น
เออ
มันก็ยัง
อืม
มีผลงานมาตลอด
มาอยู่
<laughs> ก็มี
เลยเออ
เป็นละลอกละลอก
อีกปีหนึ่งถัดมาก็เป็นเมื่อกี้ค่ะแต่ช้าแต่ใช่
แต่ใช้แต่ อืมเพลงนี้ จำหม่อนได้ปะ
จำได้จำได้
มันเปิดบ่อยมาก
จริงเหรอมันน่ารักเนาะ
มัน มากมันแบบจนพี่แบบ เปิดเยอะไปปะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เอ้าก็มันน่ารักอ่ะ
<laughs> ก็เชียร์เพื่อนนิดนึงอะไรนิด
เสียเพื่อน
เออ
นึง
คือเหมือนนึกอะไรไม่ออกก็เนี่ยเทพธิดาดอยแต่ช้าแต่
ก็แต่งแต่ไว้ อื ม
เอ๊ะเออ
เออเออดีเลย
อะไรอย่างงี้
เห็นไหมมีเพื่อนดีเขาเรียกว่ากัลยาณมิตร
<laughs>
ใช
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
่
ก็แต่ว่าสังเกตไว้นะคุณผู้ชมตั้งแต่อัลบั้มแรกสองสามอะไรมาเนี่ย เป็นการร่วมงานกับทีมใหม่เรื่อยๆเลยทีเดียว
ใช่
อืม
จนมาถึงอัลบั้มเอ้ยซิงเกิลเนี้ยค่ะได้ก่อแต๊อี้ก็
อือหือ
กลับมาเป็นอาจารย์วิทยาเหมือนเดิม
อืม
ตอนอัลบั้มสุโขสโมสร
ตอนสุโขสโมสรก็ใช่
จันวิทยากีฬาเหรอคะ
ใช่อาจารย์วิทยากีฬา
อืม
อืม
ค่ะเพราะว่าคืออาจารย์ก็เหมือนแบบเป็นโปรดิวเซอร์คู่ใจอ่ะจะรู้จักเราเยอะ
เพราะอะไรเออทำไงถึงจะรู้จักหนิมเยอะ
มาก
ต้องทำยังไง
<laughs> ก็อาจารย์เขาก็จะแบบว่าเป็นคนที่มองออกว่าเราควรจะไปแนวไหน
อืม
เราชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วชอบแบบไหนอ่ะ
ก็
ความจริงอาจารย์วิทยาเขาก็ดูหลายคนอยู่ใช่ไหม
ชอบคนหล่อ
ชอบคนหล่อ
น่ารักเหมือนพี่โอเอ
อ่าค่อยชั่วหน่อย
เออหล่อน่ารักเหมือนพี่โอเอเข้าใจไหม
นี่อย่ามาปากหวานอย่างนี้นะ
นะคะ
ทำไม
นี่เป็นคนใจง่าย
อ้า
<laughs> ลมเสียที่สุดเลย เออ
ก็ถึงไหนนะ
อ่าถึงอาจารย์วิทยา
ถึงอาจารย์วิทยากีฬา
คือแกก็จะดูออกเหมือนตีโจทย์แล้วแตกว่าอย่างนั้น
คือหนูร่วมงานกับแกมา ครั้งแรกแรกเลยหนูได้ร่วมงานทำอะไรเพลงอะไรกัน
อืมก็
สุโขเหรอคะ
ตอนสุโข
สุโขค่ะก็หลงเสียงนางเนี่ยแหละ
อืม อ
บอกอาจารย์ร้องน้อยไปหรือเปล่าอาจารย์แบบเชื่อสิอะไรอย่างเงี้ย
ืม
อืม
เกิดแน่ลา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 
อาจารย์ก็จะแบบว่าเพลงนี้เป็นเพลงเดี่ยวที่เป็นเพลงที่ไม่เคยเปิดเผยตัวว่าตัวผู้หญิงคนนั้นคือใคร
อ๋อ
อืม
ผู้หญิงเพราะว่าเพลงของ
ในที่สุดเขาจะออกมาจากหลังม่านเพราะเป็นแค่คอรัสอย่างเดียวไม่เคยเปิดเผยจริงๆอ๋อ
ใช่ ใช่ ใช่ก็เลยแบบว่ามาเปิดตัวว่าผู้หญิงคนเนี้ยที่ละละล้ามาตั้งนานแล้วเนี่ยคือคนนี้
มีตัวตนนะ คือฉันนี่แหละ
แล้วก็เติมเนื้อ
เออ
เออ
เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อ๋อ
แล้วอาจารย์เขาเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างมีความครีเอ
ม
ตาย
ทีฟนิดนึง
คือเพลงนี้มันเก่ามากนะครับแต่ว่ายังรักษาสภาพได้ขนาดนี้นี่
ค่ะ
บ้าเขาไม่ได้ร้องตั้งแต่เวอร์ชันแรก
เอ้ยเอ
ไม่ใช่เหรอ
เอ
อ
อ๋อ
อ
แหม
เออเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีมากเลยทีเดียวนะ
เออนั่นมันก็แก่เกินไปละ
คงกลับมาเกิดใหม่แล้ว
นะจนมาถึงซิงเกิลล่าสุดนี้หนูทำทั้งหมดกี่ซิงเกิลคะ
ค่ะ ก็ทำมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ปล่อยมาซิงเกิลแรกก่อนได้ก่อแต๊อี้ค่ะซึ่งเป็นเพลงที่
อืม อืม
เป็นภาษาเหนือ
อือหือ
อืม
เป็นสองจังหวะด้วย
ใช่
อ่า
ก็จะได้แปลกนิดนึงหรือคนถาม
อะไรอย่างเงี้ย มาเดี๋ยวช้าช้าช้าเสร็จอ่าพอขึ้นเสียงเออขึ้นมาได้หน่อยหนึ่ง
เออเมื่อกี้ก็แอบปรับอารมณ์ไม่ทันเล็กน้อยเหมือนกันนะ
แล้วก็กลับไปช้าอีกเออแล้วก็ขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อะไรอย่างงี้
ก็เป็นการบอกว่าตัวตนของเราเนี่ยหลายอย่างเลยทีเดียวเดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็ว
เอ อ
เออ
จริงเหรอ จริงเหรอ
<laughs> เอ้ยจริงหลายอย่างก็ไม่จริงหรอก
หลายอย่างหลายอย่าง
หลายอย่างสิ่ง
หลายอย่างสิ่ง
เออไม่ใช่คนเยอะนะ
หลายอย่างสิ่งแต่หัวใจอะหัวใจมีกี่
<laughs> หัวใจก็มีลูกทุ่งอย่างเดียวค่ะเออเป็นลูกทุ่งอย่างเดียว
อ๋อ เอ้ย
เห็นไหมเยอะไหม
เยอะ ไปเรื่อยอ่ะคุณผู้ชมไปเรื่อยอ่ะ
เออ
เออก็
เขา
แห่
เพลง
ก็ไหลเขาก็ไหลไปลูกทุ่งของเขาได้นะ
เก่งเหมือนกันนะเนี่ย อืมก็แค่เขาแห่เก่งเหมือนกันนะ
เอ อมาชมเพลงก่อนดีกว่าเดี๋ยวกลับมาแถกันต่อนะพวกเรา3คน
ได้ค่ะ
ใช่
นะคะได้ก่อแต๊อี้เพลงนี้ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจาก Nim คนึงพิมพ์ไปชมกันเลยค่ะ
จ้า